คุณวันวิสาก็ต่อครับ
จะมาฆ่าผัว เพราะเป็นคำสั่ง ของพี่ตัว ใจสั่น ละลัวแทบลมละลาย โทพ่อคุณ พ่อคุณ พี่ชัย
มองเห็นผัวกำลังนอนหลับอยู่ครับ
จงให้ อภัย เมียเถิดพี่
ไม่ต้องฆ่าให้ตายแค่ตัดทิ้งก็พอแล้ว
เมียมันชั่วแต่ผัวแสนดี สำหรับวันนี้จะเป็นฆาตกร
รังน้ำตา ตอนที่เธอจะใช้อาวุธเอาชีวิตของขุนพิชัย แต่แล้วเธอก็ต้องยับยั้ง การกระทำไว้ เหมือนคิดอะไรได้บางอย่างครับท่านผู้ชมที่เคารพ
พี่คุณพิชัย เฟื่องฟ้ากราบขอโทษพี่ด้วย ที่เฟื่องฟ้าตัดสินใจจะฆ่าพี่ แต่เฟื่องฟ้าไม่มีทางเลือก สำหรับชาตินี้ เราน้อยด้วยบุญวาสนาต่อกัน ไม่มีหนทางเลย ที่เฟื่องฟ้ากับพี่คุณพี่ชัยจะเป็นคู่รักกันได้ ถึงพี่พาน้องเขาเป็นพี่ เฟื่องฟ้าจำเป็นที่จะต้องเลือกเขา ถ้าชาติหน้ามีจริง เฟื่องฟ้าขออธิษฐาน ขอให้เฟื่องฟ้า ได้เกิดมาเป็นคู่รัก ของพี่คุณพี่ชัย เป็น เมียที่ดีของผัว เป็นแม่ที่ดีของลูก อย่าได้เป็นคู่กรรมเหมือนกับชาตินี้เลย เฟื่องฟ้าตัดสินใจแล้วพี่ เฟื่องฟ้าจะไม่ฆ่าผัว จะขอนอนเคียงข้างผัวเป็นคืนสุดท้าย แล้ววันพรุ่งนี้ เฟื่องฟ้ากับลูกในท้อง จะขอตายแทนพี่ขุนพิชัยเอง ลาก่อน
อนิจจาน่าสงสารชีวิตของเฟื่องฟ้า เธอก็เอาชีวิตของขุนพิชัยไม่ได้ ขึ้นชื่อว่าผัว ไม่ว่าจะเจ้าชู้จะเล่นเมียทุกคนน่ารักนี่ครับ ในเรื่องลิเกเธอมีผัวเด็ก นอกเรื่องเธอมีผัวอายุเจ็ดสิบแถมยังเป็นเบาหวาน ขอนอนเคียงข้างขุนพิชัย ก่อนที่จะดื่มยาพิษฆ่าตัวเองพร้อมด้วยลูกในท้อง ส่วนทางด้านขุนพิชัยรู้ตลอด รู้แม้แต่กระทั่งว่าเมียจะมาเอาชีวิตของตัวเอง เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ชมบทบาทจากพระเอกที่ตกเป็นข่าว และคุณวันวิสากันต่อครับพี่น้อง
ผมแกล้งหลับ ทำไม่รู้ เพราะหวัง จะดู ใจเมีย ไอ้คุณพี่ชัย ยืนใจเสีย เมื่อมองเห็นเมียไม่ชั่ว แต่วันนี้ เธอไม่ค่า ต้องมีวันหน้า สักวัน ถ้าหากผมรู้ ไม่ทัน ต้องมีสักวัน ข้าผัว เรื่องเอาชีวิต น้องคงไม่เว้น เพราะเห็นพี่เป็น ศัตรู ผมอยากจะ ถาม คนดู ที่มานั่ง กันอยู่ ทั่วทั่ว
นี่ครับ
จะให้รักเป็นเมียหรือเชียร์ให้ทิ้ง สำหรับผู้หญิง น่ากลัว
นี่ครับเวลาพาเขาไปไม่ปรึกษาใครครับ พอนั่นแล้วจะมาปรึกษาคนนู้นคนนี้พี่น้องนั่งดูเฉยไม่ต้องออกความเห็น
ผมมองหน้า เฟื่องฟ้า น้อง เธอตั้งท้อง เจ็ดเดือน เมื่อคืนวาน ยังปวดเตือน เมื่อแสงเดือน สลัว เสียดายนะ โอ้ รักเอ่ยถ้าอยู่ ด้วยเลยพี่คงไม่รอด เสียดายแม่เมียง เคยกอด ต้องมา เป็นยอดเมียชั่ว เสียดายแม่เมียง เคยอุ่น ของไอ้คุณ ที่ชัย ที่จำต้องพลากจากไกล พอลิ้นหัวใจ เธอลัว จะพาท้อง เอาเลือดในอก เป็นมรดก ส่วนตัว
หาหนต่อทางออกที่ดีครับ
พี่จำเป็นพี่ขอโทษเฟื่องฟ้า
ผ่าท้องเมียรัก ฟักเอาลูกในท้องนำติดตัวกลับปรานาครับมาแล้วครับผานอง ไม่ทันดูใจพระกนิษฐาเฟื่องฟ้าครับเอาแล้วครับ
เฟื่องฟ้าน้องพี่ ไอ้คุณพี่ชัย ไอ้บัดซบมึงทำได้ยังไงนี่เมียมึงนะเว้ย
เป็นคำสั่งของท่าน ถ้าท่านไม่สั่งเมียฉันมา เมียก็ต้องไม่เป็นแบบนี้ปล่อยให้ข้ากลับไปในอาณาไทยไป
ปล่อยมึงกลับไปอย่างนั้นเหรอไอ้คุณพี่ชัย ทางเดียวที่มึงจะกลับไปได้
ฮัลโหล
คือนอนไอ้โลงฆ่ามัน
เข้ามา
นี่ครับท่านผู้ชมที่เคารพ มือหนึ่งก็อุ้มลูกครับอีกมือหนึ่งก็จับอาวุธต่อสู้ นี่ครับถ้าลิเกเราเริ่มมีอายุเราจะให้แสดงน้อยหน่อยครับ อาพงพันธ์อุ้มไม่ดีนะเออแม่แชมป์เป็นไรไปลำบากนะมึงอะเนี่ย เออ อ้าวเฮ้